99,520 แล้วเป็นโทนสีขาวแบบนี้ นี่บอกเลยว่านี่คือเคส Hype Y70 No Touch เคสเนี่ย 8,900 แล้วก็คือเอกลักษณ์ของเคส Hype Y70 คือมันสวยอยู่แล้วลาย Perspective รูปแบบอย่างนี้คือราคามันเบาลงไม่มีจอสำหรับสเปค 99,000 นั้นก็โอ้ไม่ธรรมดาฮะ CPU i7 14700K ครับ 20 core 28 thread Turbo 5.6 และเมนบอร์ดเป็นตัวที่สวยที่สุดครับของ ASUS Prime Z790A Wi-Fi มี Wi-Fi 6E ชุดน้ำท็อปสุดของ Aorus นี่คือ Aorus Waterforce X2 360 ตัว Ice ครับชุดน้ำ3ตอนมีจอตรงนี้เห็นไหม ดูดิ จอโคตรชัดเลยบอก CPU อุณหภูมิแบบเรียลไทม์ 28 องศาใส่ไฟทุกอย่างได้หม้อน้ำ 3 ตอนพัดลมเป็นแบบ magnetic ครับ แรมเป็นขนาด 32 กิกครับ จาก Kingston Fury Beast ตัว RGB เซตไฟสีขาว ความจุ 32 กิก bus speed 6,800 เมกะเฮิรตซ์และการ์ดจอถูกบังคับให้วางแนวตั้งตามสไตล์ของเคส Hype ครับ มันคือการ์ดจอจาก ASUS ตัว Dual GeForce RTX 4070 SUPER ฮะสีขาวขลิบดำตรงนี้นิดหน่อยและพัดลมจาก